หวัดดีคนธรรมดาทุกคนด้วยนะครับผมไทยมาริโอครับ ก็คลิปนี้ก็จะมา <laughs> สอนการจู๊ครับผมว่าการจู๊เอ่อจะเริ่มจากตรงไหนดีนะแบบจะจู๊ยังไงดีอะไรประมาณนี้ครับผม ก็ วิธีการจู๊ก็จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม ก็ <laughs> ผมไม่รู้ว่าเสียงตอนเนี้ยผมคือผมเสียบไมค์ไว้เออผมเสียบไมค์นะคือตอนที่ผมเล่นเกมอ่ะผมใส่หูฟังธรรมดานี่แหละแล้วก็พากเกมไปเล่นไปครับผม ก็ไม่รู้ว่าเสียงจะแตกต่างกันยังไงหรือเปล่าแต่ว่า นะก็ถ้าแตกต่างก็ ก็ก็ตามนั้นแหละครับผม โอเคครับผม อย่างแรกคืออะไรเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับผม หนึ่งเลยครับผมมองหลังให้เป็นนะ ก็การมองหลังครับผมมันจะช่วยบอกระยะนะผมว่าเออแบบฮันอยู่ตรงไหนแบบอยู่ใกล้หรืออยู่ไกลอะไรไหมเราแบบ เราได้เห็นได้ว่าแบบยังไงอะ คือฮันมันจะวิ่งมาดักเราหรือเปล่าอะไรมันสมมุติเราวิ่งไปด้านหน้าปุ๊บ แบบตอนแรกฮันตามหลังใช่ไหมเราวิ่งไปด้านหน้าเราแบบไม่มองหลังแล้วเราวิ่งวนครับผมแล้วเราเดินแบบวนสมมติผมวนตรงเรืออะไรวะผมเดินกลับมาถ้าเกิดมองแค่ด้านหน้าผมไม่มองหลังมันอาจจะเดินมาแล้วก็มาจ้าเอ๋แบบซึ่งซึ่งหน้ากันเลยอะไรประมาณนี้ด้วยการที่เราแบบไม่มองหลังอะไรประมาณนี้ครับผม ก็นั่นแหละครับ การมองหลังมันช่วยได้มากเลยครับผม แต่ว่า มันจะมีการมองหลังที่แบบบางคนอาจจะแบบมองหลังไม่เป็นนะผมมองหลังไม่ค่อยชินเท่าไหร่มองหลังไม่ถนัดนะ ก็ วิธีมองหลังนะครับผมก็ ให้เราแบบ เราอย่าแบบเลื่อนอนาล็อกครับผมก็คือไอ้ตรงจอยสติ๊กครับผมที่อยู่ที่เราเดินนะที่ใช้เดินครับผม พยายามอย่าเดินถอยหลังนะครับผมแล้วหันหันไปข้างหลังแบบมองแบบตรงๆนะเพราะว่าเราจะมองไม่เห็นด้านหน้าครับผม ใช่ครับถ้าเกิดเรามองเออแบบมองกลับหลังอย่างนั้นก็คือแบบเรามองหลังแบบนั้นมันจะไม่เห็นด้านหน้าผมซึ่งเราอาจจะวิ่งชนสิ่งกีดขวางไม่ก็เราก็ไปติดอะไรบางอย่างครับผมทำให้แบบนะ แบบเราโดนตีได้ง่ายขึ้นอะไรประมาณนี้ครับผมก็ วิธีมองหลังที่ถูกต้องนะครับผมก็คือ ให้เราครับผมเลื่อนอนาล็อกครับเฉียงครับผมอ่าแบบจะเฉียงซ้ายหรือเฉียงขวาก็ได้ครับผมสมมุติเพื่อนๆเลื่อนอนาล็อกไปแบบ เฉียงขวาใช่ไหมเพื่อนๆก็ เราต้องหันหน้าจอไปทิศตรงข้ามผมเช่นเพื่อนๆอนาล็อกไปทางทิศเฉียงขวาใช่ไหมเพื่อนๆก็มองไปทางซ้ายครับผมซึ่งเราจะแบบ เราจะมองเห็นเป็นเส้นกากบาทครับผมซึ่งการเรามองแบบ เลื่อนอนาล็อกมาด้านล่างแล้วเรามองกลับหลังเลยเนี่ยมันจะเป็นการมุมมองแบบเครื่องหมายบวกซึ่งเราจะมองเห็นด้านหลังแต่เราไม่เห็นด้านหน้าใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆเลื่อนอนาล็อกไปทางขวาแล้ว หันหน้าจอมานิดหน่อยมาทางซ้ายนิดหน่อยเพื่อนๆจะมองเป็นมุมกากบาทครับผมซึ่งเพื่อนๆจะมองเฉียงๆครับกลายเป็นมองเห็นทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังครับผม ซึ่งมันทำให้เพื่อนๆวิ่งไม่ติดแล้วก็เห็นทางด้านหลังได้ด้วยครับผม ก็แบบในวิดีโอตัวอย่างครับผมที่ผมเล่นให้ดูนะ ก็นั่นแหละครับ ก็ทำให้เพื่อนๆนะสามารถมองหลังได้ดีขึ้นครับผมสมมติเพื่อนๆเฉียงซ้ายก็แน่นอนครับหันไปทางด้านขวานิดหน่อยเพื่อนๆก็เห็นทางด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังครับผม นี่คือวิธีการมองหลังที่ถูกต้องครับผมทำให้เราวิ่งไม่ติดนะ ก็ไปข้อต่อไปเลยครับผม และอย่างที่สองครับผม อย่ายืนรอพับไม้นะ อ่าถามว่าทำไมอย่ายืนรอพับไม้นะเพราะว่าการที่เพื่อนๆเนี่ยครับผมรอพับไม้นะ มันทำให้เพื่อนๆอ่ะมีโอกาสสูงที่จะโดนตีท้องนะก็คือตีข้ามไม้มาเลยนะ คือฮันนะครับผมจะมีอยู่สองประเภทนะครับผม ประเภทหนึ่งเลยก็คือ ตีดักไม้ครับผมและอย่างที่สองคือ สายยัดไม้ครับผม ซึ่งสายตีดักไม้นี่คือเขาจะเป็นประเภทรอแบบจังหวะเป๊ะๆแล้วที่เราพับนะซึ่งจะทำให้โดนตีท้องนะครับผม จะทำให้เราขณะพับไม้นี่โดนตีท้องแล้วนั้นเราจะเจ็บนะครับผมซึ่งประเภทนี้จะมีเยอะมากกว่าสาย ตียัดไม้นะครับผม แล้วตียัดไม้เป็นยังไงตียัดไม้ก็คือวิ่งเลยครับผมลุยไม้เลยครับผมไม่กลัวไม้นะคือวิ่งมาเลยก็คือวิ่งแบบวิ่งตีแล้วไม่สนไม้ไม่กลัวไม้ผมแต่คือประเภทนี้จะไม่ค่อยมีกันเพราะว่าการที่เราโดนสตันครับผมซึ่งมันจะเสียเวลามากๆกันนะเสียเวลาในการไล่ทำให้เซอร์ปั่นไฟได้หลายเปอร์เซ็นต์หลายเครื่องอะไรประมาณนี้ซึ่ง เขาจะนิยมตีดักไม้กันนะครับผมเขาจะไม่ยัดไม้กัน ซึ่งการตี ดักไม้เนี่ยครับผมซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบมีโอกาสสูงที่จะตีโดนครับผมแล้วก็มี โอกาสน้อยที่จะโดน stun ได้ครับผมแต่ผมไม่ได้บอกว่ามันจะไม่โดน stun เลยมันก็มีครับผมซึ่งมันอาจจะเป็นช็อตที่พลาดจริงๆนะ เราถึงได้แบบ นะตีแบบตีวืดอะไรประมาณนี้ถ้าเราเล่นฮันนะแต่ถ้าเราเล่นเซอร์ครับผมเราไม่ควรรอดักไม้ครับผมเพราะว่าประเภทนี้จะเยอะผมก็คือตีดักไม้นะจะมีเยอะก็คือเราไม่ควรรอพับไม้ผมเราก็นะจะโดนตีท้องบ่อย แต่สิ่งที่ควรทำนะผมก็คือให้วิ่งวนไปเรื่อยๆรอดูพฤติกรรมนะผมว่าฮันฮันคนเนี้ยคือเขาเป็นประเภทไหนผมระหว่างตีดักไม้กับตียัดไม้นะผมก็ ว่าเขาเป็นประเภทไหนกันแน่ผมก็คือวิธีสังเกตพฤติกรรมครับผมก็คือให้วิ่งวนก่อนนะครับผมถ้าเกิด เราดูฮันไปแล้วเนี่ย เราวิ่งวนไปแล้วรอบหนึ่งถ้าเกิดฮันอ่ะตีดักไม้มาครับผมซึ่ง การที่เขาตีดักไม้มามาทำให้เขาแบบเสียเวลานะเสียเวลาทั้งตีวืดตีไม่โดนอีกแล้วก็ตียัดไม้อะไรประมาณเนี้ยเอ้ยตีดักผมพูดผิดตีดักไม้ผมก็ซึ่งแบบเราไม่ได้อยู่ผมเราไม่ได้รอพับไม้นะการที่เขาตีดักทำให้เขาเสียเวลาเพิ่มอีกนะครับผม ก็มาทำให้เขาเสียเวลานะครับก็แต่การตียัดไม้นะผมซึ่งมันจะเป็นการลุยไปเลยครับไม่กลัวไม้นะ ก็ประเภทนี้ก็จะน้อยก็อย่างที่บอกไปครับซึ่งเราควรวิ่งวนรอดูพฤติกรรมก่อนนะผมถ้าเขาตีมาแบบวืดๆนะ ตีแบบหนึ่งครั้งแล้วเราวนปุ๊บอ่าเรารู้พฤติกรรมแล้วว่าอ่าคนเนี้ยเขาเป็นสายตีดักไม้นะเราไม่ควรจะแบบดัก ดักไม้รอพับไม้บ่อยๆนะเพราะว่าเราอาจจะโดนตีท้องได้ แต่ผมไม่ได้บอกว่าการดักไม้มันมันไม่ใช่เรื่องที่ดีเอ้ยไม่ใช่มันไม่ใช่เรื่องที่มันไม่ดีครับผมก็ดักได้ครับผมแต่ว่าระวังพลาดแค่นั้นครับผมถ้าเกิดพลาดขึ้นมาก็คือมันจะเจ็บฟรีนะแถมเรามีโอกาสล้มไวกว่าชาวบ้านชาวเมืองเขานะก็คือทางที่ดีคือวิ่งวนดีกว่าครับผม ไม่ก็ทางที่ดีสุดนะก็คืออย่าดักไม้ครับผมให้พับไม้แล้วก็ฉีกไปที่อื่นนะผมเออแบบเนี้ยมันจะดีกว่าการเป็นอะไรที่เราไปรอพับไม้นะผม ซึ่งพับไม้แล้วฉีกไปเลยอ่ะมันจะเป็นอะไรที่แบบดีกว่ายื้อเวลาได้มากกว่านะซึ่งมันจะเป็นอะไรที่ดีกว่านะครับ ก็ ทางที่ดีก็วิ่งวนนะครับผมการจุกที่ดีก็ อย่ารอพับไม้นะผมให้วิ่งวนรอดูพฤติกรรมฮันมาก่อนถ้าเกิดเป็นสายยัดไม้ครับผมซึ่งเราวนมาถึงไม้ครั้งถัดไปเราค่อยรอพับไม้ก็ได้ครับผมถ้าเกิดคนที่แบบฮันคนเนี้ยเป็นสายยัดไม้นะครับผมก็ วิ่งวนหนึ่งครั้งรอดูพฤติกรรมมาก่อนถ้าเกิดคนเนี้ยเขาแบบ เป็นสายตีดักไม้ก็วนวนได้ยาวๆผมไม่ต้องกลัวครับผมวนได้ยาวๆเลยบอกเลยว่าถ่วงเวลาให้เพื่อนได้นานแน่นอนครับผม
ก็อย่างที่สามครับผม จะเรียกว่ามันไม่ใช่ทักษะหรอกครับผม แต่มันจะเรียกว่ายังไงอะเรียกว่าสิ่งไม่ควรทำดีกว่านะ สิ่งที่ไม่ควรทำนะขณะจู๊ก็คือการลากไปหาเพื่อนนะครับผม การลากไปหาเพื่อนเนี่ยมันมีข้อเสียนะครับผมก็คือทำให้ฮันอะสมมติเราต้องการที่จะจู๊กฮันคนนี้ซึ่งเราจู๊กไหวนะ เราดักทางเขาได้แล้วเออเขาอาจจะเป็นสายดักไม้โอเคเรารู้แล้วเรา รู้วิธีจู๊กเขาแล้วนะ แบบเราต้องการจะจู๊กเขาแน่ๆเกมเนี้ยแต่เราดันแบบลากไปหาเพื่อนแล้วเขาดันไปเปลี่ยนเป้าหมายทั้งนั้นแล้วเพื่อนเราล้มเร็วอะไรประมาณนี้ เออนั่นแหละครับผมการที่เราลากไปหาเพื่อนนะผมมันเป็นสิ่งที่ไม่ควรอย่างยิ่งเลยครับผม ถามว่าทำยังไงถึงจะเลี่ยงกันลากไปหาเพื่อนได้ผมในเมื่อแบบเราไม่รู้ไงว่าเพื่อนอยู่ตรงนั้นแล้วเราควรทำยังไงล่ะ นั่นเลยครับผมควรทำยังไงครับผม มองเครื่องครับผม ถามว่ามองยังไงก็คือดูครับผมว่าที่ที่เราจะวิ่งไปมีเครื่องปั่นไฟหรือไม่ การที่มีเครื่องปั่นไฟครับผมทำให้ มีโอกาสครับผมที่เพื่อนเราจะอยู่เครื่องปั่นไฟนั้นนะครับผม ซึ่งเป็นไปได้ก็พยายามเลี่ยงที่จะไปจุกแมสที่มันมีเครื่องปั่นไฟนะผมพยายามเลี่ยงนะครับผม พยายามไม่วิ่งไปเครื่องที่มันมีเครื่องปั่นไฟนะก็คือพยายามที่แบบ วิ่งออกห่างๆนะผมแต่ถ้าเกิดมันกรณีจำเป็นจริงครับผมที่แบบยังไงมันไม่มีที่เล่นจริงๆมันต้องแบบมาตรงเครื่องนี้จริงๆนะก็ไม่เป็นไรครับผมก็ เออเลี่ยงได้ก็เลี่ยงครับผมแต่ถ้าเลี่ยงไม่ได้ก็ถ้าจำเป็นก็ไม่เป็นไรครับแค่ เราอ่ะจะปั่นไฟช้าเพิ่มแค่นิดนิดหน่อยนะผมแค่แบบ นะเพื่อนเราอาจจะแบบเปลี่ยนไปปั่นเครื่องใหม่ก็ได้อาจจะเสียเวลาตรงนี้สักเล็กน้อยนะผมก็ไม่เป็นไรครับผมถือว่าข้อนี้ก็พยายาม ทำได้ก็ทำไปเถอะครับผมแต่ถ้าเลี่ยงไม่ลากไปหาเพื่อนได้ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีครับผมแต่ถ้าเกิดจำเป็นต้องลากไปหาจริงก็ นะก็ไม่เป็นไรครับผมก็เลี่ยงได้ก็เลี่ยงครับผมไปที่ข้อต่อไปเลยครับ ข้อที่สี่ครับผม ตอนวิ่งตรงให้มองตัว ตอนวิ่งวนให้มองไฟครับผม อ่า มันคืออะไรครับผม นั่นแหละครับผม ตอนที่ถามว่าตอนวิ่งตรงก็มันอยู่ในกรณีไหนบ้างก็คือ ตอนที่วิ่งฉีกครับผม การที่สปรินต์แล้ววิ่งฉีกไปนะ หรือไม่ก็เราจะเปลี่ยนแมสอะไรประมาณนี้ ซึ่งมันจะเป็นช็อตที่เราต้อง วิ่งตรงแน่ๆครับผม ซึ่งการตอนที่เราวิ่งตรงเนี่ย ให้เราครับผมมองที่ตัวฮันนะว่าฮันอ่ะเขาจะทำอะไรอย่างเช่นไปเจอบอลบอลอะไรประมาณนี้เออแบบกำลังเปลี่ยนแบบโยกยังไงแบบวิ่งฉีกไปจุกแมสใหม่อะไรวันนี้ให้เรามองตัวแบบบอลบอลแบบเผื่อบอลบอลแบบกำลังง้างระเบิดจะปาเราจะได้รู้ว่าแบบหน้าบอลบอลพยายามจะปาระเบิดใส่เราเราก็แบบพยายามจะแบบซิกแซกอะไรวันนี้เพื่อหลบระเบิดนะ อะไรประมาณนี้ครับผมก็เวลาวิ่งตรงก็มองตัวเพราะเราจะได้เห็นแอนิเมชันนะผมในการที่แบบฮันว่าเขาจะทำอะไรนะแบบใช้ skill อะไรใส่เราแบบ skill อะไรไปดักหน้าเราอะไรมานี้เราได้รู้ผมเราได้ เตรียมตัวจุกได้ทันนะทำให้แบบ การจุกฮันเนี่ยมันมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับผมแต่ถ้าเป็นตอนวิ่งวนนะผม ซึ่งตอนวิ่งวนมันมีอยู่สองกรณีครับผมกรณีแรกคือวนในที่กำแพงสูง กับกรณีที่สองคือวนในที่ที่แบบ กำแพงต่ำๆครับผมอย่างเช่นแบบมีพวกกล่องพวกถังอะไรมันมันอ้อมกันอะไรประมาณนี้ซึ่งเป็นที่ต่ำๆที่มันสามารถมองเห็นตัวได้อะไรประมาณนี้ครับผม ซึ่งเอากรณีแรกก่อนครับผมกรณีแรกถ้าเป็นกำแพงสูงๆนะครับผม ก็คือ เราจะต้องมองไฟนะครับผมมองไฟก็คือเราไม่ต้องมองตัวผมซึ่งมันจะมีที่บางที่ผมที่เป็นกำแพงสูงนะแล้วมันจะมีแบบรูที่เป็นกำแพงแตกครับผมเป็นรูเล็กๆครับผมที่มันสามารถมองลอดไปได้นะ ซึ่งอันนั้นไม่ต้องมองนะไม่ต้องมองเลยซึ่งมันแทบไม่มีประโยชน์เลยนะซึ่งมันมีประโยชน์แค่แวบเดียวครับผมแต่ ถามว่ามันมองได้ไหมมันก็มองได้ครับผมแต่แค่มันจะแบบเราจะกะได้ยากครับผมว่าสรุปเขาจะไปแบบเขาจะไปดักหน้าเราหรือว่าเขาจะกลับมาวนกลับมาที่เดิมหรือว่ามาทางด้านหลังเรานะ ก็ มองทางที่ดีก็มองไฟดีกว่าครับผมเพราะว่าเวลาเขาแบบหันหัวกลับอะไรมาเนี่ยแบบเออแบบสมมติเราวิ่งวนสักพักแล้วเขาแบบจะหันหัวกลับวนมาอีกทิศนึงอะไรวะนี้ ซึ่งเราสามารถสังเกตได้ที่ไฟครับผมว่าไฟมันจะทะลุกำแพงเวลาเขากำลังหันนะ ไฟมันจะทะลุกำแพงครับผมซึ่งเราจะรู้ได้ว่าเขากำลังกำลังอ่ะกลับมาดักเราอีกที่นึงนะ แบบ นะก็เวลาวิ่งวนก็พยายามมองไฟเยอะๆผมอย่าไปมองตัวนะก็มองไฟจะมีประโยชน์มากกว่านะ ก็คือเราได้รู้ว่าเออเขาแบบ เขาหันกลับมาหรือเปล่าหรือว่าเขายังตามเราอยู่เหมือนเดิมนะเขายังไล่เหมือนเดิมหรือว่าเขาแบบยูเทิร์นย้อนกลับมาจะมาตีดักหน้าเราอะไรวันนี้ซึ่งมองไฟไว้ครับผมซึ่งมันจะมีประโยชน์มากกว่านะ ก็เวลากำแพงสูงๆก็มองไฟครับผมมองไฟครับผม แต่ถ้าเป็นกำแพงแบบ เป็นกล่องแบบเตี้ยๆสั้นๆก็มองตัวครับผม ก็คือเป็นเป็นเรื่องปกติให้มองตัวนะถ้าเกิดเป็นแบบกล่องเตี้ยๆกล่องต่ำๆพวกนี้มองตัวไว้ครับผม ก็คือพยายามมองฮันไว้นะครับผมก็คือเรายิ่งรู้ตำแหน่งฮันมากเท่าไหร่ครับผมมันทำยิ่งทำให้การจุกของเราอ่ะมันง่ายขึ้นนะครับผม ก็ทำให้เราจุกดีขึ้นครับผมคือคือการมองฮันนี่มันเป็นสิ่งที่จำเป็นและดีมากๆครับผมที่ในการจุกฮันนะก็คือเป็นสิ่งสำคัญหลักๆเลยครับผม ก็ไปที่ข้อถัดไปแล้วครับผม ครับผมแล้วอย่างสุดท้ายผมข้อสุดท้ายครับผมให้ข้อนี้เป็นแบบข้อที่สำคัญที่สุดเลยนะสำคัญแบบเป็นอันดับโนหนึ่งเลยครับผมเป็นอันดับหนึ่งนะผมให้ความสำคัญกับข้อนี้เลยคือ ข้อที่ห้าครับผม สติและสมาธิครับผม อ่าทำไมสติกับสมาธิถึงถึงสำคัญนะ ก็การที่เรามีสมาธิกับสติอยู่กับตัวครับผมซึ่งมันจะมีคนยังไงอะ แบบกลัวผีอะเวลาผีมาหาก็จะโลกอะไรประมาณนี้แบบสติหลุดกระเจิงวิ่งมั่ววิ่งพ่านไม่รู้วิ่งไปหาใครบ้างลากไปหาเพื่อนบ้างแล้วก็วิ่งออกแมสบ้างอยู่ไม้ดีๆไม่ชอบชอบวิ่งวิ่งตรงอะไรวะนี่โดนฮันตีตายอะไรวะนี่อันนี้ก็ไม่เอานะครับผมก็สติกับสมาธิถือว่าเป็นเรื่องสำคัญอย่างหนึ่งเลยครับผมที่แบบผมให้แบบ เป็นความสำคัญแบบโนหนึ่งเลยถ้าหากเราแบบ มีสติและสมาธิครับผมแบบจดจ่อกับฮันนะครับผมที่แบบ นะแบบเราไม่โลกแล้วเราแบบจดจ่อและสมาธิอยู่กับฮันซึ่ง มันจะทำให้เราครับผมมีสมาธิในการจู๊กครับผมมันทำให้การเล่นของเราดีขึ้น ซึ่งเวลาฮันมาก็อย่าโลกกันนะครับทุกคนก็พยายามมีสติและสมาธิไว้นะครับผม อ่าถ้าเกิดขาดสติกับสมาธิเมื่อไหร่แล้วก็แน่นอนครับวิ่งมั่วครับผม <laughs> คือผมก็เคยเป็นนั่นแรกๆอ่ะคือโหลดเกมนี้มาเล่นแรกๆอ่ะคือผม แบบยังไงอ่ะผมแบบเฮ้ยผีมาเฮ้ยผีมาเฮ้ยเฮ้ยทำไงดีโอ้วิ่งมั่วเลยครับผม เจอไม้ก็พับไม้ครับผมวิ่งไปไม่ใช่อะไรครับผมพับไม้ครับผมแบบวิ่งไปเจอไม้พับไม้ปั๊บพันเข้าหลังพอดีเลย <laughs> ซึ่งเราต้องวิ่งผ่านไม้ก่อนถึงพับไม้นะความจริงเกมนี้ถ้าเกิดจะพับไม้ได้นะแบบให้มันหันไปอยู่ฝั่งตรงข้ามของไม้นะแต่ผมวิ่งมาปุ๊บเจอไม้กดพับปุ๊บเรียบร้อยครับผมโดนตีไม้ใส่เอาลกจัดตอนนั้น ก็สติกับสมาธิก็ เป็นอะไรที่สำคัญที่สุดแล้วผมให้เป็นอันดับหนึ่งเลยนะก็คือข้อนี้ผมแบบ ผมถือว่ามันสำคัญจริงๆนะก็คือขาดข้อนี้ไปคือไอ้สี่ข้อที่เหลือก็คือแบบมันไร้ประโยชน์เลยนะก็คือแบบใช้ไม่ได้ผลเลยก็คือแบบ ขาดสติปุ๊บ ขาดสมาธิไม่มีสมาธิในการจู๊กก็คือมั่วครับผม มันจะพามั่วครับผมพอมั่วเสร็จปุ๊บแน่นอนครับล้มไวแน่นอนครับก็คือมัน นะขาดสติกับสมาธิก็คือสี่ข้อแรกก็คือแบบ ไม่ต้องมีแล้ว <laughs> ขาดข้อห้าไปคือแบบเล่นไม่ได้แล้วอ่ะก็คือแบบนะก็คือเจ๊งแล้วครับผมก็ สำหรับข้อห้าถือว่าเป็นข้อที่สำคัญที่สุดเลยครับผม ก็ ข้อห้าครับผมก็ มีเพียงเท่านี้ครับผมก็คือเป็นข้อที่สำคัญนะก็มีเพียงเท่านี้ครับผมก็เล็กๆน้อยๆครับผมก็สำหรับ เทคนิคครับผมในการจุกฮันนะครับผมผมมีคลิปวิดีโอหนึ่งคลิปให้เพื่อนๆได้ดูด้วยนะก็คือเป็นแมตช์ที่ผมเล่นนั่นแหละเป็นแมตช์แมตช์หนึ่งที่ผมเล่นนะที่แบบมันไม่มีในตัวอย่างครับผมก็เป็นอีกคลิปหนึ่งที่ผมอัดแยกนะก็เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่า
มาครับผม แมตช์นี้ผมเล่นแรงนะครับผมผมเล่นแรง ก็พอดีตอนนี้ ตอนนี้ห้าโมงเย็นนะครับผมก็แรงก็เปิดพอดีเลย โอเคครับผมผมเดี๋ยวผมจะมาจู๊กให้ดูนะ โอเคปั่นไฟก่อนเลยอย่างแรก <laughs> รอฮันมาหาเรานะครับผม ผมอยากรู้ตอนนี้เราเจอตัวอะไรนะ อืมตอนนี้เพื่อนก็ปั่นกันอยู่นะ เฮ้ย เฮ้ย เจอบอลบอลนะครับผมตัวระเบิด โอเคมา การจุกที่ดีให้มองหลังบ่อยๆนะครับผม โอ้โห พับไม้ไปเลย อย่านะ วิ่งไปแล้ว วิ่งครับผมวิ่ง ยังไง มันบอลหมดมุกยัง อันนี้อื้อ <laughs> ผมต้องใช้สมาธินะครับผม ในการจุกสักนิดนึง อืมตอนนี้สปินคูลดาวน์นะผมสปินไม้ไม่ได้ตอนนี้ โอเคมาดูนะว่าผมจุกได้กี่เครื่องนะ อันนี้ มาละจิ้มหนึ่งที ยังไง โอ้โห ปลาอย่างนี้ ขอจิ้มอีกหนึ่งที ยังไงบอลบอล บอลบอล อุ้ยโอ้ผมผมพลาดผมพลาดทุกคนผมพลาด <laughs> เวรกรรมผมพลาดทุกคน วิ่งครับผมการจุกที่ดีคือห้ามลากไปหาเพื่อนนะผม <laughs> เฮ้ย ชิบหายแล้วเพื่อน ผมบอกตรงว่าชิบหายแล้ว ยังไง อ่า การจู้ที่ดีคือห้ามรอล้มไม้นะเพราะมันจะมีคนประเภทนี้ครับผมกลัวไม้ โอ้โหผมตายนะ จิ้มหนึ่งที อันนี้ อุ้ย เอ้ยเพื่อนๆผมว่าไม้ไม่โดนอีกแล้วว้าว โอเคครับไม่เป็นไรครับผม <laughs> คืออย่างแรกครับผมถ้าเกิดจะจู๊กให้เป็นนะ อย่างแรกคือมองหลังบ่อยๆครับผมฝึกมองหลังให้เป็นนะครับผมซึ่งมันจะ ช่วยทำให้เราแบบ จู๊กได้ง่ายขึ้นครับผมว่าเราจะเห็นระยะนะว่าเออฮันอยู่ไหนตรงไหนนะ เนี่ยครับผมผมทำเขาเสียเวลาเขาอาจจะโมโหผมแล้วเนี่ย <laughs> อันนี้ผมเล่นแรงนะเล่นแรงอืมคนนี้ใช้ได้ครับใช้ได้ ไงครับเพื่อนจะช่วยเรายังไงครับ อ่าวางไปแล้ว อาจจะรอเตรียมเครื่องครับผมเพื่อนรอซับแบบนี้ โอ้โห เอาแล้วครับจังหวะนี้เอาแล้ว ช็อตไงโอ้โห ไปวิ่งครับผมมองหลังบ่อยๆครับ ไล่เราอยู่อยู่หรือเปล่า ไล่เราต่อนะครับโอ้โหเอาเรื่องจ้าโอ้โห โอเคครับไล่เราต่อนะมองหลังบ่อยๆครับผม ก็คือการจู๊กที่ดีอย่างหนึ่งก็คือห้ามรอล้มไม้นะ เราวิ่งวนเรื่อยๆเราจะถ่วงเวลาได้มากกว่าการล้มไม้นะ การรอล้มไม้ผมพูดผิดครับผมการล้มไม้ก็ถ่วงเวลาได้ดีอย่างหนึ่งครับผม แต่ว่าทางที่ดีก็พยายามวิ่งวนเรื่อยๆครับผมแต่ถ้าเกิดใครที่แบบกลัวโดนตีท้องอะไรประมาณนี้เออ อาจจะแบบล้มไม้ไปเลยแล้ววิ่งฉีกไปเลยนะครับผมอะไรประมาณนี้ โอเคครับผม ก็คือเวลาเรามีสปรินต์ให้เรามาแมสต่อไปนะเพื่อเป็นการถ่วงเวลาที่นานขึ้นโอเคเพื่อนเตรียมเครื่องแล้วผมจะล้มต่อก็ได้ก็ได้นะเดี๋ยวผมหาที่จุกดีๆก่อน ที่ไม่ใช่ที่แคบๆแบบตรงเนี้ย <laughs> โอเค จูห้าเครื่องครับผม อืมถ้าเกิดแบบผมล้มนะเขาก็ติดอ่ะโอเคห้าเครื่องพอดีเลย โอเคครับผมสรุปง่ายๆครับผม การจุกอันดับแรกครับผมต้อง มองหลังครับผมมองหลังให้เป็นครับผมเนี่ย ก็คือเวลาเราจะมองหลังผมจะสอนเลยนะ การมองหลังครับผม ให้เราเลื่อนอนาล็อกแบบเฉียงๆครับผม แล้วก็มองหน้าจอแบบตรงข้ามผมอนาล็อกเฉียงซ้ายใช่ป่ะผมก็มองไปทางขวา ซึ่งมันจะมองอย่างนี้ครับผมแต่ถ้าเกิดมองอย่างนี้มันจะงงนะครับผมซึ่งเราจะเดินได้ยากมากมองอย่างนี้ผมไม่แนะนำนะให้มองแบบเฉียงๆครับอย่างนี้ครับ แล้วก็มองกลับมาครับดูแค่เผินๆก็พอแล้วครับผม อ่ะเฉียงซ้ายก็มามองอย่างนี้ครับผมหันไปทางขวาพอเฉียงขาเอ้ยเฉียงขวาก็มองไปทางซ้ายครับผมเอาหันออกไปแล้ว ก็นั่นแหละครับวิธีมองหลังนะผมสอนให้ก็คือแบบนี้มันจะมองง่ายกว่านะ ครับผมส่วนใครชอบคลิปนี้ครับผมมันมีประโยชน์หรือสาระอะไรครับผมทำให้เพื่อนๆจุ๊กได้เก่งขึ้นก็ คอมเมนต์บอกด้วยนะครับผมว่าเก่งขึ้นไหมนะ ก็สรุปให้ได้เพียงเท่านี้ครับผมก็ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดไลค์ให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะ ก็ คลิปนี้ก็ไม่น่ามีแล้วครับผมก็มีเพียงเท่านี้ครับไปละบาย